เคยมีคนกล่าวไว้ครับ ว่าในแต่ละวันเราจะพบเจอคนแปลกหน้าเฉลี่ยวันละ สี่สิบเจ็ด คน
ฉันน่ะชื่อจูนนะ แล้วคุณน่ะ
ผมชื่อบอม
ขอไลน์หน่อยดิ
แล้วมีความน่าจะเป็นสักกี่เปอร์เซ็นต์ที่คนเหล่านั้นจะชอบอะไรคล้ายๆกัน และนี่ครับ Inviter แอปที่จะนำพาคนที่ชอบอะไรเหมือนๆกันมากมายให้มาเจอกัน ได้รู้จักกันศึกษากันเข้าใจกัน
คุณใช้แอปนี้มานานแล้วเหรอ
ก็ผมเขียนแอปนี้เองอะ
แอปเนี้ยเหมือนของพวกคุณเป๊ะเลย แต่แผนธุรกิจของเขาดีกว่าของพวกคุณเยอะ ถ้าเข้ามาพร้อมๆกันเนี่ย ผมคงเลือกพวกเขาอะ
เชี่ยที่เขามาตีสนิทกับมึงเนี่ยเพราะเขาอยากสืบเรื่องแอปเราวะ
ที่มึงเห็นอยู่เนี่ย คุณแทนไทยวิสุทธิโชค นักลงทุนให้กับสตาร์ทอัพรุ่นใหม่
ผมจะให้พวกคุณทั้งสองทีม present พร้อมกันอีกรอบหนึ่งในงาน Startup Thailand ที่จะถึงนี้ และจะมีเพียงแอปเดียวเท่านั้นนะ ที่จะได้ทุนจากผมอะ
เราลองส่งคนของเราอะไปสมัครงานบริษัทนู้นดีป่ะ จะได้รู้ความเคลื่อนไหวภายในของเขาไง
แล้วมึงคิดจะส่งใครไป
หนูคิดว่าการที่ได้มาฝึกงานในบริษัทสตาร์ทอัพเป็นเรื่องที่ดีค่ะ
เริ่มงานพรุ่งนี้เลยได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ
พี่บอม
แล้วช่วงก่อนที่ออกจากบริษัทเก่าอะช่วงนั้นทำอะไรอะ
ธุรกิจส่วนตัวครับ
ธุรกิจอะไร
ส่วนตัวครับ
รายได้ดีปะ
ดีครับ
แล้วออกทำไม
กูเกลียดพวกมึงสองคน
แต่ยังไงแอปกากๆของคุณเนี่ยก็ไม่มีวันชนะผมได้หรอก
เป้าหมายของเราอะคือต้องคลอด Inviter ให้ได้
มีคนของ Inviter แอบแฝงตัวอยู่
มึงไปทำงานฝั่งนู้นนานๆน่ะห้ามแปรพักนะเว้ยไอ้ต่าย
ถามจริงคุณ คุณอยากชนะขนาดนั้นเลยเหรอ
ที่กูทำไปอ่ะเพราะกูอยากชนะเว้ย
หนูเห็นพี่ลืมไว้กะจะเอาไปให้พอดีค่ะ
น่ารักจังเลยของคุณนะคะ ไม่
คะ
ใส่แว่นแล้วน่ารักดีนะเราอะกริ้วกริ้ว
ค่ะขอบคุณค่ะ
กิวพอ